สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีทุกท่านครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาชม พื้นที่ น้อยๆครับแต่ว่าสามารถ ปลูกผัก ปลูก ของสามารถสร้างรายได้ได้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นพื้นที่ เขตชลประทานแล้วครับพี่น้องเป็นพื้นที่ ว่างเปล่าจากของหลวงนะครับ เป็นคลองส่งน้ำน้อยๆนะครับพี่น้องสามารถ สิใช้พื้นที่หม้องนี้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ที่พี่น้องเห็นนี่ก็จะเป็นดอกดาวเรืองครับ ดอกดาวเรืองนะครับ เดี๋ยวนี้ขายได้ด้วยครับพี่น้องดอกดาวเรือง แล้วแต่ราคานะครับช่วงนี้มันอยู่ที่ ดอกละห้าสิบตังค์นะพี่น้อง กำลังจะเป็นดอกนะครับ ปลูกยาวไปเลยครับเนี่ยครับไปน้ำ คลองซอยนะครับ เป็นเขตของจัดรูปนะครับเป็นคลองซอยนะครับ ใช้พื้นที่ เขตของชลประทานนะครับ ปลูกผักปลูก ดอกไม้ขายครับ มองนี่สิเป็น ข้างบัก ป้องแป้งครับบักบวบงูนะพี่น้องเนาะ มองนี่สิเป็นบักบวบงู ครับปลูกยาวไปเลยครับพี่น้อง ประมาณ สามสิบสี่สิบเมตรนะครับ ตอนนี้ เฮ็ดข้างเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง เป็น ข้างไม้ไผ่ ผสม กับด้ายไนลอนนะครับจะเป็นด้ายไนลอน ครับเป็นด้ายไนลอนนะครับเป็น ไม้ไผ่เป็นงาผักเกษตรนะครับ ปองแป้งหรือบวบงูครับพี่น้องนี่เป็น กำลังขึ้นครับ ปลูกได้ เกือบเดือนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังขึ้นข้าง ยาวไปเลยครับคุณ ไกลเติบอยู่เด้อพี่น้อง นะครับใส่พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์นะครับสามารถปลูกผักปลูกดอกไม้สร้างรายได้ได้ครับพี่น้อง พี่น้องท่านใด เอาไปทำตามหรือไปเฮ็ด นำได้ดีครับผม นี่ครับเบิ่งพื้นที่กว้างๆครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยว ให้มันใหญ่ก่อนนะครับมันเป็นหน่วยเป็นผลก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งให้ใหม่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้กับพามาเบิ่ง การปลูกการใช้พื้นที่ว่าง ให้เป็นประโยชน์นะครับ นะครับ น้ำสะดวกสบายนะครับมีมีน้ำตลอดครับอยู่นี่ นะครับเป็นอันนี้มันจะเป็นดอกดาวเรืองยาวไปเลยนะครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นดอก ดาวเรืองครับปลูกดาวเรืองขายนะครับ แล้วก็จะเป็น ปองแป้งบวบงูนะครับพี่น้อง ข้างแต่เก่ามันเป็นถั่วผู้ครับ ถั่วผู้ได้เอาออกแล้วครับ เหลือแต่ ปองแป้งบักบวบครับที่ปลูกใหม่ครับ พาพี่น้องย่างชม ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บางต้นก็ออกดอกแล้วเด้พี่น้อง ออกดอกแล้วครับ นี่ครับ เป็นต้นกล้าที่สั่งมาครับ ต้นกล้าสั่งมาเพาะถาดมาครับพี่น้องครับ บ่ได้เพาะเอง สั่งมาจากร้านเกษตรนะครับร้านเพาะกล้าต้นไม้ครับ เราได้มาปลูกเลยครับ นี่ครับเจ้าของสวนก็อยู่หันนะครับ เพิ่นบอกให้ มาเบิ่งครับ บรรยากาศกว้างๆครับพี่น้องเนาะ ปลูกพืชปลูกผักเขาต้องมีรายได้ครับพี่น้องถึงจะอยู่ได้ครับ ปลูกผักบ่มีรายได้ก็ บ่ต้องปลูกครับเสียเวลาเฮาครับ อันดับแรกต้องได้กินก่อนครับ เหลือจากกินเฮาจัง เอาไปขายครับ นะครับพาพี่น้องเบิ่งพื้นที่กว้างๆไปเนาะ นะครับ ต่อไปสิเป็นบักเขือ เขือ ยาวไปเลยครับบักเขือ นี่ครับสิเป็นบักเขือ นะครับมุมทางนี้ที่ย่างมากวันครับ ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาชมสำนีแหล้วครับผม บอกแนะนำนะครับว่า ใช้พื้นที่ เล็กๆน้อยๆครับสามารถ ที่ปลูกไว้กินไว้ขายได้ครับพี่น้องครับสร้างรายได้ได้ครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่รับชมครับสวัสดีครับ